ชื่อนางสาวธิดารัตน์ ออนคงค่ะ เลขที่ 1 ห้อง 4/1 ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการทำพวงกุญแจทำมือนะคะ อุปกรณ์ก็มีกาว ใยสังเคราะห์ ด้าย แล้วก็เข็ม กรรไกร แล้วกระดาษค่ะ นี่ด้วย พวงกุญแจ แล้วก็ของตกแต่งนะคะ วิธีการทำก็คือ เราจะเอาอันนี้มาตัดเป็นวงกลม ให้ได้วงกลมแค่นี้ค่ะ ให้ได้เท่านี้ แล้วเราก็จะเอามาประกบกัน ตัดมาเป็นสองอันนะคะ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ แล้วจะทำวงกลมอีกอันหนึ่ง โดยเอาอันนี้มาวัดตรงนี้นะคะ นี่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้มาแปะทับกับอันนี้เพื่อความสวยงาม แกวนี่ก็เนาะ แล้วเราก็จะนำอันนี้มาเย็บติดกัน โดยใช้ด้ายเย็บนะคะ เราจะใช้วิธีการเย็บก็คือเอานี่สอดเข้าไปข้างในไม่ให้เห็นปมด้ายนะคะ เราก็จะเย็บไปเรื่อยๆ ต้องเย็บให้สวยๆ ถ้าสมมุติว่าเราเย็บด้อยไปนะคะ แบบไปเรื่อยๆ มันจะไม่สวย เราต้องเย็บทีละอัน ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เราจะเย็บแล้วให้เหลือที่ว่างอยู่นิดนึงเพื่อใส่ใยสังเคราะห์ให้มันพองนะคะ จะได้สวยงาม เราจะเอานี่ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเราจะยัดใยสังเคราะห์เข้าไปข้างในนะคะ ยัดทีละนิดค่ะ เดี๋ยวนี้เราค่อยติดใหม่ แล้วเราก็จะเย็บปิด ดูวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะเย็บปิดตรงนี้ เงื่อนจะออกมานะคะ เราต้องเย็บสอดเข้าไปข้างในเหมือนวิธีการแรก อีกครั้งหนึ่ง สอดเข้าไปข้างใน แล้วก็ดึง นี้ค่ะ เราก็จะมาตัด ได้แล้วแบบนี้ บีบให้มันทั่วๆนะคะ เราจะมาติดกาวอีกที วางไว้นี่ก่อน เราจะมาตกแต่งข้างบน ด้วยการตัดนี่สีส้มให้เป็นตัวหนังสืออย่างนี้ นี่ เราก็จะเอามาติดไว้ข้างบนนี้ จะได้มาเป็นแบบนี้ ถ้าพื้นที่เยอะอีกหน่อยก็ติดอีกอันนึง แต่อันนี้ตัดเล็กนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะมาแปะข้างหลัง นี่ ทากาวให้รอบๆค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ติด ติดเข้าไปเลย เราจะมาตกแต่งด้วยลูกตา นี่ ติดที่หัวนี้ สวยงาม แล้วตกแต่งด้วยดาวอีกทีหนึ่งนะคะ ตกแต่งให้รอบๆค่ะ และขั้นตอนวิธีการทำสุดท้ายนะคะ เราจะเอาห่วงนี่มาสอดนะคะ โดยการเจาะรูข้างบนนี้ วันนี้อาจจะป่วนไปหน่อยนะคะ มันจะใส่ยากนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้เจาะไว้ค่ะ นี่ได้แล้วพวงกุญแจนะคะ วิธีทำนี้สามารถทำได้ง่าย และประหยัดเงินด้วยค่ะ ขอจบการนำเสนอแค่นี้ขอบคุณค่ะ